นายพิมพ์ใจคือว่าไปดูแลสายตาอยู่ขอนแก่นบ่ครับ
จ้า
ออกพรรษาคือสิร่ำได้อยู่เนาะครับเนาะ ครับคุณนายครับผม
สองอีสานแดนไต ละพ่วมใจไล่ผู้เฟื่องเจริญเมืองบ้านเมืองมา อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเกตแฟนแดนนี้หักตั้งตาแนมไปใส่กรุดลาคุณค่าวิกิตศิลป์จิตกวี แต่ฟังฝันเพิ่นแต่งสรรปุนปัน คนหลันจังลงเพิ่มเสริมขยายจังไหลหลากเป็นของฝากผู้ไปเป็นกำไร ผู้พ่อเป็นของตอนบอนวิถี มีหลายหลากมากที่สถานที่ทิวทัศน์จัดเป็นของบรรณา สุมใจผู้ไปเที่ยว หนทางเที่ยวบรรจบที่ถนนดีไปฮอดเออแลง ลายเข็นวัดสะกำแพงหรือวัดหลวงปู่เครื่องหักหรือเรื่องทุกเรื่องนี้ กิจกรรมก่อนกี่เพิ่นสร้างก่อศิลาแรงทั้งกำแพงวิหารหินกะสร้างจินตนา พอ ย่อเอาหินมากันเครื่องมาวางเรียงเป็นปราสาทงามพิลาศเลิศล้น คนกะยองว่าทับหลัง อีกทั้งคุ้มบอนตั้งกะหายแหลงดินสูง รอบด้วยคันคู่คอง ปองระบายไรล้อม ละขุดให้มีสาพร้อมศิลาแรงมาปัน แต่ง ละจังเอิ้นสากำแพงกนานน้ำบ่งไว้ตามนี้เป็นที่มา ละขอเชิญชวนพวกแม่ป้าทั้งปู่ย่าอาหลานไทยอีสานเหนือกลางไปย่างเชิญชมเที่ยว ละพันละนาบ่พ่อเสี่ยวมีหลายแนวแก้วคุณเออข้าง ลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาสลีละผู้เกื้องหากหรือเรื่องแต่เรื่องอัง ล่องไปสักหนึ่งครั้งสิตังเติมประสบการณ์ละขอโยนาก่อนลานฝากผ่านสายกระจายคืน อุทุมพรพิสัยกำลังดีขาขึ้นทั้งหมดมวล ล้วนคุณเออข้าง ละขอเชิญเด้อคุณยายขอเชิญเด้อคุณตา